ยอมเจ็บตัวตอนกลางวันเพื่อรอมันในตอนกลางคืน กลับมาถึงบ้านสามีเมากลับมาโวยวายเอะอะตบตีพอดึกๆงอด้วยการมีเซ็กโดนทำร้ายแค่ไหนทำไมยังรักเขา สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้กันมาบ่อยๆนะคะเรื่องที่ว่าผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยเราอยากเข้าไปยุ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องของผัวเมียเรื่องของคนสองคนเพราะเวลาเดี๋ยวเขาดีกันเราก็จะต้องกินอาหารเม็ด อะไรล่ะมันกินอาหารเม็ด แม่จ๋าไปอ่านเจอบทความนี้มานะคะซึ่งมันคิดว่ามันดีมากๆแล้วก็มันตรงกับคู่รักในปัจจุบันหลายๆคู่เลยนะคะก็เลยเอามาทำคลิปนี้ให้ฟังกันค่ะมันจะมีคู่รักนะคะที่ถึงแม้จะโดนทำร้ายแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายทางด้านร่างกายหรือว่าทำร้ายทางด้านจิตใจทำไมเนี่ยก็ยังรักเขาเลิกกับเขาไม่ได้ความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นเพราะอะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะมาหาคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ที่ว่าโดนทำร้ายแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายทางด้านร่างกายหรือว่าทำร้ายทางด้านจิตใจทำไมเนี่ยก็ยังรักเขานะคะเลิกกับเขาไม่ได้ความสัมพันธ์แบบนี้นะคะเขาเรียกว่า codependent relationship หรือความสัมพันธ์แบบพึ่งพาค่ะอยากให้ลองนึกถึงนะคะซึ่งในสังคมไทยน่าจะมีเยอะสังคม คู่สามีภรรยานะคะที่แบบว่าสามีเนี่ยกินเหล้ากลับมาทุกวันกลับมาแล้วก็มาตบตีทำร้ายร่างกายภรรยาแต่ทำไมนะคะภรรยาก็ทนทนไม่ยอมเลิกไม่ยอมหายไปไหนไม่ยอมหนีไปไหนแต่บางครั้งกลับตามใจสามีด้วยซ้ำใครเตือนเนี่ยก็ไม่ฟังแถมยังแก้ตัวแทนสามีอีกด้วยนะคะหรือบางคู่นะคะเลวร้ายยิ่งกว่านั้นนะคะยอมให้คู่รักเนี่ยไปติดยาเสพติดหรือยอมให้คู่รักนะคะไปมีคนอื่นไปมีชู้ไปเล่นการพนันยอมให้เขาทำร้ายร่างกายเราและบางคนนะคะหนักยิ่งกว่านั้นเวลาโดนเขาทำร้ายร่างกายหรือว่าโดนเขาต่อว่าเนี่ยกลับยอมรับว่าตัวเองเป็นคนผิดนะคะที่ทำให้เกิดปัญหานี้แล้วก็ขอโทษเขาด้วยซ้ำหรือบางคู่นะคะหลายๆคู่เป็นเลยล่ะค่ะยอมให้คู่รักเนี่ยเอาเปรียบเรื่องค่าใช้จ่ายเอาเปรียบเรื่องเงินยอมที่จะเป็นฝ่ายหาเงินให้เขาใช้อย่างสบายสบายซึ่งเป็นการยอมเพื่อให้เขาเนี่ยยังรักแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันกับเราเป็นการยอมเพื่อลดความขัดแย้งเพราะว่าไม่อยากทะเลาะกันจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตนะคะนั่นมันเป็นเพราะว่าบุคคลคนนั้นนะคะเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องพึ่งพาค่ะ ซึ่งลักษณะของการพึ่งพานะคะมันก็จะแบ่งออกเป็นสามอย่างหนึ่งก็คือพึ่งพาคนนั้นนะคะทางด้านสังคมเช่นตอนที่แต่งงานกันเนี่ยประกาศใหญ่โตเลยจัดงานใหญ่โตเลยนะคะเชิญแขกเหรื่อมาเต็มงานไปหมดเลยนะคะว่าเราเนี่ยแต่งงานกันทีนี้พอมีปัญหากันเนี่ยเราจะเลิกกันมันก็กลัวการเสียหน้า นะคะ ไม่อยากให้คนที่มาร่วมงานแต่งหรือเพื่อนฝูงญาติพี่น้องต่างๆเนี่ยมาเยาะเย้ยมาพูดจาหรือว่ามาดูถูก ดูสิจัดงานแต่งใหญ่โตมากเลย อยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็เลิกกันซะแล้ว อยู่ด้วยกันได้ไม่นานก็ทะเลาะตบตีกันนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีคู่รักหลายๆคู่นะคะ ที่ต้องยอมทนอยู่ด้วยสถานการณ์พึ่งพาแบบนี้ พึ่งพาทางด้านสังคมคือไม่อยากให้คนในสังคมเนี่ยมาซ้ำเติมมาต่อว่าว่าเราเนี่ยมีความเสียหาย มีความมีข้อบกพร่อง มีปัญหาในครอบครัว ก็ต้องทนต่อไป ทนอยู่เป็นครอบครัวกันต่อไปค่ะ สองค่ะ พึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจ อันนี้ก็คือจะเจอได้นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่บ้านเลี้ยงลูก ทำงานบ้าน สามีเนี่ยออกไปทำงานนอกบ้านคนเดียว เป็นเสาหลักของครอบครัว เพราะฉะนั้นไม่ว่าสามีจะให้ทำอะไร สามีจะทำอะไร ภรรยาก็จะต้องยอมแล้วก็เกรงใจอย่างมาก เพราะว่าเราไม่มีรายได้ไง เราไม่มีเงินเป็นของตัวเอง เราจะต้องขอเงินเขาใช้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะทำอะไรหรือให้เราทำอะไรในสิ่งที่เราไม่อยากทำ เราก็ต้องพึ่งพาเขา เราก็ต้องยอมเขา สามค่ะ พึ่งพาเรื่องเซ็ก อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนคิดไม่ถึงนะคะ แต่มันมีจริงๆ คู่สามีภรรยาหลายๆคู่ที่ลงไม้ลงมือตบตีกัน กลับมาถึงบ้าน สามีเมากลับมา โวยวายเอะอะ ตบตี พอดึกๆ ง้อด้วยการมีเซ็ก แค่นี้จบเลยค่ะ ภรรยาไม่โกรธแล้ว ให้อภัย อีกวันนึงก็ทำอีก แล้วก็ง้อแบบนี้อีก พอมีเซ็กเสร็จ ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไอ้ที่โกรธๆเมื่อหัวค่ำหายไปแล้วค่ะ มันก็จะมีคำกล่าวตลกๆนะคะ ที่บอกว่ายอมเจ็บตัวตอนกลางวัน เพื่อรอมันในตอนกลางคืน ฟังดูมันอาจจะขำๆนะคะ แต่หลายๆคู่มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ และประเด็นที่สี่คือคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง low self esteem นะคะ บุคคลที่อยู่ในกลุ่มที่สี่นี้นะคะ เขาจะไม่ได้พึ่งพาหรือว่าไม่ได้แคร์เรื่องต่างๆ ไม่ได้แคร์ ไม่ได้พึ่งพาเรื่องเงิน ไม่ได้แคร์สายตาชาวบ้าน หรือว่าพึ่งพาทางสังคม แล้วก็ไม่ได้มีความต้องการเรื่องเซ็กอะไรเป็นประเด็นสำคัญ แต่สิ่งที่ทำให้เขาทนอยู่กับสถานการณ์ต่างๆแบบนี้นะคะ นั่นคือเขารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่า พอรู้สึกว่าถ้าฉันไม่มีเขาแล้วเนี่ยฉันจะไม่เหลือใครแล้ว เขาเป็นคนเดียวที่จะทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยยังมีคนชอบ ยังมีคนเอา ยังมีคุณค่าสำหรับใครสักคนหนึ่งที่ยังอยู่เป็นคู่ชีวิตฉัน เพราะฉะนั้นฉันจะไม่เสียเขาไป ฉันจะไม่ยอมเสียเขาไป ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับฉัน ทำร้ายทางด้านร่างกาย จิตใจ คำพูด ลงไม้ลงมือ คนคนนี้ก็จะทนค่ะ เพราะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่ามากพอ ไม่สามารถก้าวเดินออกไปจากตัวเขาได้ไม่สามารถไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนได้ ชีวิตนี้คงหาใครมาเป็นคู่ไม่ได้แล้ว เพราะตัวเองไม่มีคุณค่ามากพอ คนประเภทที่สี่ที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ยนะคะ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับชีวิตคู่เท่านั้นนะคะ เราจะสังเกตได้คนที่มีบุคลิกแบบนี้นะคะ คนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบเอาอกเอาใจคนอื่น เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความพึงพอใจของคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง และมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีอำนาจในการต่อรองใดๆกับใครเลยค่ะ เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หาคุณค่าในชีวิตของตัวเองไม่เจอ ก็มักจะทำอะไรก็ได้ที่ให้คนอื่นพอใจทำในสิ่งที่คนอื่นพึงพอใจก่อนเสมอ อยากให้ทุกคนนะคะ พึงพอใจในตัวเอง นั่นมันเป็นเพราะว่าการถูกปฏิเสธ การถูกบอกเลิก หรือไม่ได้รับการยอมรับเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดสำหรับคนประเภทนี้มากๆค่ะ คิดว่าตัวเองจะต้องอยู่เพื่อดูแล หรือว่าเพื่อเอาใจคนอื่นเท่านั้นค่ะ แล้วก็มักจะคิดว่าไม่สามารถทำตามใจตัวเองได้ เขาจะพยายามทำตามความต้องการของคนอื่น เพื่อให้คนอื่นมารักเขา Codependent relationship ไม่ว่าคุณจะต้องพึ่งพาเขาเพราะอะไรทางไหนไม่ว่าจะเป็นทางสังคม ทางเศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งเรื่องเซ็กนะคะ บุคคลที่พึ่งพาสามแบบเนี้ย มักจะรู้ตัวค่ะว่าเราอะยอมทนเพราะอะไร เรายอมทนเพราะว่าเราไม่อยากเสียหน้า เรายอมทนเพราะว่าเราต้องพึ่งพาเขาทางด้านเศรษฐกิจ หรือว่าเรายอมทนเพราะเรื่องเซ็กเขาเป็นคนที่มีเซ็กดี มีเซ็กแล้วมีความสุขอย่างอื่น เราก็เลยมองข้ามไป บุคคลแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถนำตัวเองออกมาจากสถานการณ์นั้นได้ ถ้าเขายินยอมที่จะออกมา ถ้าเขามีความกล้ามากพอที่จะออกมา แต่สำหรับคนที่เป็นบุคคลในกลุ่มที่สี่ที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ย กลุ่มนี้น่าสงสาร เพราะเขาเนี่ยบางครั้งเขาจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะว่าเขาทนอยู่กับสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้เพราะอะไร ทำไมเขาจะต้องเอาใจคนอื่น ทำไมเขาจะต้องยอมให้คนอื่นมากระทำกับเขาทั้งทางด้านทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจเขานะคะ แต่ไอ้แบบที่สี่นี้แหละที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ตัว หลายๆคนคิดว่าทนเพราะว่าเรารักเขาเราเปลี่ยนเขาได้ เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้น แต่มันไม่ใช่ค่ะ ยิ่งทนมันยิ่งแย่ลง และเราก็จะยิ่งไม่เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นไปอีก ฝากไว้นะคะสำหรับแฟนคลับของแม่จ๋าทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าใครกำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่ทำไมนะเขาทั้งทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายจิตใจเรา เราก็กลับยังยอมทนยังรักเขายังไม่เลิกกับเขา เราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เราพึ่งพาอะไรจากเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่าเราคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอยู่หรือเปล่านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รักตัวเองมากๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะพาตัวเองออกมาจากทุกสถานการณ์ที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ และถ้าหากว่าใครมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าทักมาทาง YouTube อาจจะตอบช้า แต่ถ้าอยากได้คำตอบอยากพูดคุยกันเร็วๆ ก็ให้ทักมาทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ